หนึ่งในผลงานรางวัลแห่งความภาคภูมิใจ ภายใต้คำว่าเทพบดี สู่รางวัลกวีศิลป์ยอดเยี่ยมของเราชาวสสค.อำนาจเจริญ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอำนาจเจริญ โดยนางสุวรรณาขันติวิสิทธิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอำนาจเจริญ พร้อมด้วยคณะเจ้าหน้าที่ ได้จัดทำผลงานเพลงเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ให้คนได้รู้จักและติดตามข้อมูลข่าวสารกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ซึ่งจัดทำในรูปแบบบทเพลงภายใต้คำว่าเทพบดี ที่ให้สื่อความหมายถึงตราสัญลักษณ์ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และได้รับความร่วมมือจากนายเทพนิรันดร์แสงชาติ เป็นผู้แต่งบทเพลงนี้ขึ้น ต่อมาสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอำนาจเจริญ ได้นำผลงานเพลงดังกล่าวมาจัดทำในรูปแบบมิวสิกวิดีโอ เพื่อส่งเข้าประกวดผ่านช่องทาง YouTube ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ในเดือนสิงหาคม 2564 ที่ผ่านมากรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจัดงานแสดงมุทิตาจิตเมื่อวันที่ 29 กันยายน 2564 และได้มีการประกาศผลการประกวดเพลงเทพบดี ปรากฏว่าสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอำนาจเจริญ ได้รับรางวัลประเภทกวีศิลป์ยอดเยี่ยม พร้อมรางวัลเงินสด 3,000 บาท นางสุวรรณาขันติวิสิทธิ์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอำนาจเจริญ และคณะเจ้าหน้าที่ ได้นำรางวัลดังกล่าวมอบให้กับนายเทพนิรันดร์แสงชาติ ผู้แต่งบทเพลงเทพบดีในวันที่ 6 ตุลาคม 2564 เพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติแก่ครูเพลงจังหวัดอำนาจเจริญ ผู้ที่มีส่วนสำคัญในการสรรสร้างบทเพลงเทพบดี และได้รับการยอมรับในความสามารถด้วยรางวัลกวีศิลป์ยอดเยี่ยม
สสค.อำนาจเจริญ คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน